ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาที่บริเวณศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อที่จะมาดูบรรยากาศการตกแต่งประดับประดาทุ่งอีสานนะครับ อยู่ที่บริเวณเฮือนโบราณอีสานขอนแก่นนะครับ หรือว่าเฮือนโบราณวิถีไทยบ้านขอนแก่นนะครับ ท่านผู้ชม ตามผมไปดูไปชมเลยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือบริเวณบ้านโบราณอีสานขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมกำลังตกแต่งประดับประดาด้วยธุงสวยงามเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ท่านที่มาดูมาชมมาเที่ยวงานไหมในปีนี้นะครับ ก็คงจะไม่ผิดหวังนะครับท่านผู้ชมเป็นการเตรียมความพร้อมทุกๆด้านเลยนะครับ สวยงามเห็นไหมครับธุงเห็นไหมครับท่านผู้ชมธุงหลากสีสวยงามเลยนะครับ สีเหลืองสีฟ้า สีชมพูนะครับด้านหน้าของอำเภอมัญจาคีรีนะครับเฮือนช้างกระนะครับเฮือนช้างกระก็คือว่าเป็นพันธุ์กล้วยไม้ที่ขึ้นชื่อของอำเภอมัญจาคีรีนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับเป็นการ เตรียมความพร้อมนะครับ สำหรับการจัดงานไหมในปีนี้นะครับที่บริเวณศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเฮือนหนองเรือนะครับบ้านหนองเรือนะครับ ตรงนี้ คือ อำเภอหนองเรือด้วยนะครับท่านผู้ชมดู รู้สึกว่าจะมี แม่ค้าแม่ขายได้นำสินค้ามาขายบ้างแล้วนะครับสำหรับอำเภอ หนองเรือนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ของอำเภอชุมแพนะครับ ก็เริ่มจะมีพ่อค้าแม่ขายและนำสินค้า พื้นบ้าน มาขายบ้างแล้วนะครับ ตรงนี้คือบ้านเวียงนิรมิตนะครับเป็นบ้านของอำเภอภูเวียงนะครับท่านผู้ชม
ครับ อันนี้แหละงามเนี่ยมันนะ
สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม ต้นทองกวาวนะครับ ต้นทองกวาวหรือว่าต้นดอกจานนะครับ
อันนี้ดอกจานจ้ะ
ต้นดอกจานนะครับ
แม่นดอกจานจานเอาซองไปพักขนม
ครับ ส่วนด้านนี้เป็นเฮือนฮักหนองนาคำนะครับ ทุกๆอำเภอนะครับที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นก็ อาจจะถูกตกแต่งประดับประดาด้วยธุงหรือว่าไม้ประดับไม้ดอกอื่นๆนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงาม นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของอำเภอ น้ำพองนะครับอำเภออุบลรัตน์นะครับท่านผู้ชมพองหนีบ อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับส่วนด้านนี้ก็จะ มีเจ้าหน้าที่ น่าจะมาจากอำเภอ มาจาก มาตรสายนอกครับเนี่ยอำเภอ เวียงเก่านะครับเป็น จริงๆแล้วก็คือบ้าน พ่อแม่พี่น้องบ้านไทยพี่น้องผมนะครับ
ไทยในผู้ค่ะ
บ้านไทยในภู
จ้าไทยในผู้
นะครับ
ไดโนเสาร์
มาจากบ้านไหน
มาจากบ้านหนองนาคำหมู่8 ค่ะ
อ้าวสัมภาษณ์นิดนึง
บ้านหนองนาคำหมู่8ค่ะ
บ้านหนองนาคำหมู่ 8 อ๋อ
ใช่ค่ะอำเภอเวียงเก่าค่ะ
เป็นยังไงครับเตรียมตัวมางานนี้โดยเฉพาะเนาะ
แม่นค่ะ
หันหน้ามาดีๆเนี่ยคนสวยเนี่ย
เตรียมตัวมางานนี้โดยเฉพาะค่ะ
คุณน้องชื่ออะไรครับเนี่ยคุณน้องชื่ออะไร
พี่ทิพย์จ้า
อ๋อนะครับเป็นไงครับปีนี้คิดว่างานไหม
น่าจะประสบความสำเร็จกว่าปีที่แล้วอยู่ค่ะเพราะว่าปีที่แล้วคนก็มาเยอะ
นะ คนก็
เงี้ยเก่านี่พูดกับเอาข้าวหลามมาขายคือเก่าจ้า
เอาข้าวหลามมาขายเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ
ข้าวหลามไม่ปลาไม่ผู้เฮาค่ะ
ไม้ป่าไม้ภูจริงๆแล้วผมก็คนภูเวียงนั่นแหละครับ
เอานามสกุลพี่น้องเขายังนี่ตุ้มแก้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบิ่งนามสกุลแล้ว
ข้าวหลามเลี้ยงเก่าเด้อค่ะ
อ๋อเชิญชวน เอายืนตรงๆ เชิญชวน
จับอันนี้เพิ่นจ้า
นะครับ
มาซอยไอ้บ้างข้าวหลามบ้านหนองนาคำเนี่ยเด้อค่ะ
ครับเป็นข้าวหลามบ้านหนองนาคำนะครับหนองนาคำในภู
จ้าคนในผู้ค่ะ
คนในภู นี่นะครับท่านผู้ชมป้ายของ อำเภอเวียงเก่านะครับ ถิ่นไดโนเสาร์ขอนแก่นกิโอปาร์คนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับกำลังเตรียมงานอย่างขมักเขม้นเลยนะครับท่านผู้ชม ด้านนี้เป็นเฮือนฮักแพงแวงน้อยนะครับท่านผู้ชม ต้นมะกอกนะครับ มะกอกเนี่ยถือว่าเป็นต้นไม้ประจำถิ่นทางอีสานเลยนะครับ มะกอกเอามาใส่ส้มตำนะครับเอามาตำกับส้มตำอร่อยมากเลยหอมนะครับอร่อย นะครับ ตรงนี้ก็คือบ้านโนนศิลานะครับโนนศิลาอำเภอโนนศิลานั่นเองนะครับท่านผู้ชม เริ่ม มาทำงานมาทำหน้าที่เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในเรื่องของ งานไหมที่จะถึง ในวันข้างหน้าวันสองวันนี้นะครับท่านผู้ชม ครับด้านนี้เป็น เฮือนตุ้มโฮมไทยบ้านฝางนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ด้านนี้เป็นเฮือนไทยภูนะครับ คงจะเป็น อำเภอ ภูผาม่านนะครับ เป็นอำเภอภูผาม่านนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะลองสัมภาษณ์ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบจ้อง
มาจาก อำเภอไหนจังหวัดอะไรครับ
อยู่ในจังหวัดนี้แหละค่ะขอนแก่นค่ะ
อ๋อในจังหวัดนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นไงครับปีนี้งานไหมคาดว่า
น่าจะคึกคักค่ะ
น่าจะคึกคักเนาะ
สวยสวยมากค่ะ
สวยมากเลยนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ดีกว่าทุกปี
ดูแค่ ยังไม่เริ่มก็คึกคักแล้วค่ะ
คึกคักแล้ว พรุ่งนี้จะมาลำบวงสรวงไหมครับ
มาค่ะ
มาเนาะ ครับ
เตรียมตัวไว้แล้ว
นะ ตรงนี้คือด้านหน้าของ เฮือนบ้านแฮดนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
มากันกี่คนครับ
สี่สาว
ยัง
สี่สาวสี่สาวเนาะ
มาเตรียมตัว
สี่สาวสี่สาวสวยเลยเนาะ
สาวน้อย สาวน้อยสาวน้อย
สาวน้อย สวยสวยสวย
สาวน้อยสาวน้อย
นะครับ สวยงามมากเลย
อยู่หน่วยไหนนะคะ
ผมอยู่ ชื่อยาว เดี๋ยวจะบอก บ้านดอน ขยอมนะครับ บ้านไผ่นะครับ ตรงนี้เฮือนไทยซำสูงนะครับอำเภอซำสูงนะครับ